นี่คือหนึ่งนักเตะในสัญญาสโมสร เอส ซี จี Muangthong United ที่โชว์ผลงานได้ดีในสัญญายืมตัวเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาจนโค้ชบานทศตวรรณศรีปานเรียกขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่เพื่อเตรียมทีมในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด เซฟ ศุภนันท์ บุรีรัตน์ เซฟนั่นคือผลผลิตยุคแรกของอะคาเดมี่ของสโมสร เอส ซี จี Muangthong United รุ่นราวคราวเดียวกับดลวีรวุฒิกาเหยม โก้วรนาถทองเครือ หรือน็อตอดิศักดิ์กลิ่นโกสุม นักเตะ เจ เอ็ม จี รุ่นแรกของเมืองไทยนั่นเอง เจ้าเซฟนั้นเซ็นสัญญากับสโมสร เอส ซี จี Muangthong United ตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปี และเจ้าตัวเองยังไม่เคยได้รับโอกาสขึ้นมาอยู่กับทีมชุดใหญ่เลย ต้องใช้เวลาถึง หก ปีกว่านะครับ กว่าจะสามารถพิสูจน์ฝีเท้าจนเข้าตาต้นสังกัดแม่ในการเรียกขึ้นสู่ชุดใหญ่ครับ
สวัสดีน้องเซฟศุภนันท์นะครับ สวัสดีแฟนคลับ เอส ซี จี Muangthong United ก่อนนะฮะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมนี่คือเด็กเยาวชนที่ถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ จริงๆแล้วต้องย้อนกลับไปถามน้องเซฟนี่เซ็นสัญญากับเมืองทองตั้งแต่อดีตนานมากเลยใช่ไหมครับ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะ
ใช่ครับ ตอนนั้นอายุ สิบเจ็ด ครับ เสร็จตั้งแต่ สิบเจ็ด ปีครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ หก ปีแล้ว
ยุคนั้นก็เป็นยุคแบบ เจ เอ็ม จี ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เจ เอ็ม จี ก็มาหลายคนเหมือนกันครับ
ครับมีใครบ้างรุ่นราวคราวเดียวกับเซฟ
แล้วก็ มีดลวีรวุฒิครับ แล้วก็โก้วรนาถ แล้วก็ ศาสนพงศ์ก๊อตครับ พวกนี้ครับ
อย่าเพิ่งลืม เจ เอ็ม จี นะครับ ยังมีอยู่นะฮะ
ครับ
<laughs> หลังจากนั้นนะครับเราถูกปล่อยไปเล่นที่ไหนมาบ้างครับเซฟ
เอ่อ ก็มีไป Air Force ครับ แล้วก็ มานครนายก แล้วก็ เอ่อ จันทบุรี แล้วก็มากรมศุลกากร แล้วก็มาพัทยาครับ สองปี
ครับผมโอ้โหเป็นนักเตะที่เรียกว่าไปหลายสโมสรกว่าจะได้กลับมาอยู่ทีมชุดใหญ่นะครับ ต้องย้อนกลับไปว่าฤดูกาลที่แล้วทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมาก เป็นฤดูกาลที่น่าพอใจสำหรับเซฟไหม
ก็พอใจมากครับ ก็ โอเคอยู่ในระดับหนึ่งอะครับ
ในระดับหนึ่งคือยังไงฮะ
ก็ ยิงประตูได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พอใจ
ครับผมจริงๆแล้วถ้าเกิดใครย้อนตามหรือรู้จักเซฟเนี่ยจริงๆไม่ใช่ตำแหน่งตัวรับนะครับ จริงๆแล้วเล่นเป็นตัวรุกด้วยซ้ำสมัยก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ส- สมัยก่อนเล่น เล่นกองหน้า เล่นปีก เล่นกลางอย่างงี้ครับ แล้วมาอยู่นครนายกโค้ชเอ็นดูออสเขา จับมาเล่นแบ็คครับ และก็เลยได้มาถึงทุกวันนี้ครับ
หนุ่มน้อยในวัย ยี่สิบสาม ปี เริ่มเล่นฟุตบอลในตำแหน่งตัวรุกมาก่อน ก่อนที่พละกำลังของเจ้าตัวที่เหลือเฟือ จะไปโดนใจแอนดรูออส อดีตโค้ชของนครนายก เอฟ ซี ที่จับเจ้าเซฟมาเล่นตำแหน่งแบ็คขวา เราจึงไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ที่จะเห็นเจ้าเซฟเติมขึ้นมาทำประตูได้บ่อยๆ สามประตูที่เจ้าตัวทำได้ในเวทีไทยลีกลีกสูงสุดของประเทศไทยกับพัทยายูไนเต็ดในฤดูกาลที่แล้ว ถือว่าเยอะมากๆสำหรับนักเตะในตำแหน่งกองหลัง
เล่นมาแล้วหลุดขึ้นมาในกรอบของเราได้เต็มเลยครับเข้ามาเป็นสองประตูต่อสามครับโอ้โหกดลูกนี้ เต็มเต็มครับ ฝากมาลูกนี้แล้วชิ่งโอ้โหหลุดมาเลยครับ สุนันท์
เหมือนที่ลุกขึ้นมายิงยิงใส่สุทวีชัย
พอมีชื่อจากทางสตาฟโค้ชโทรไปบอกว่าเดี๋ยวต้องขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกภูมิใจนะครับ แล้วก็ดีใจครับที่ทางสโมสรให้โอกาสขึ้น ขึ้นมาซ้อมด้วยครับ ก็จะทำให้ได้ครับ
ก็คือมีโอกาสแล้วจะพยายามหยิบยื่นให้ได้
ครับผม ก็อยากเล่นเมืองทองอยู่แล้วด้วยครับ <chuckles>
คาดหวังแค่ไหนครับกับการขึ้นมาเล่นในฤดูกาลหน้า
ฤดูกาลหน้าเหรอครับ ก็
หรือว่ามองแค่ตอนนี้
มองแค่ตอนนี้ก่อนดีกว่าครับ ฤ
ซ้อมให้ดีให้มีชื่อออกสตาร์ทก่อน
ใช่ครับก็เต็ม เต็มที่ทุกวันนะครับ เต็มที่ทุกครั้งที่ได้ลง ที่ได้โอกาสอะครับ
บรรยากาศการขึ้นมาฝึกซ้อมกับรุ่นพี่เป็นยังไง จริงๆเซฟไม่น่าจะปรับตัวอะไรมากนะ เพราะว่ามีพี่ไม้ มีเดี๋ยวนี้พี่ระดลเนี่ยก็รุ่นราวคราวเดียวกันหมดเลย
ใช่ครับ มีหลายคนรู้จักอยู่แล้วครับ ก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากครับ ก็เฮฮาปกติครับ
โค้ชแบนกำชับอะไรเราเป็นพิเศษไหม
โคชแบนเหรอครับ ก็ เต็มที่อะครับ บอกให้เต็มที่ปกติอะครับ ครับผม
มีแฟนคลับถามมาไอ้รอยสักตรงต้นคอทางด้านซ้ายเนี่ยมันคือหมายความว่าไง
อ๋อ ผมนับถือคริสต์ครับ ก็สักแบบว่ารักพระเจ้า อะไรอย่างงี้ครับผม
ครับ
ครับ
ศรัทธา
ครับ ศรัทธาครับ
ครับผมโอเคฝากอะไรถึงกองเชียร์ เอส ซี จี Muangthong United ครับ
ก็ฝากติดตามสโมสรนะครับ แล้วก็ผมด้วยครับ ปีหน้าครับ
จะพยายามทำ
จะพยายามทำเต็มที่ครับผม
หก ปีที่รอคอยในการขึ้นทีมชุดใหญ่ เซฟศุภนันท์บุรีรัตน์ต้องพยายามคว้าโอกาสที่ได้รับจากโค้ชแบนทศวรรณศรีปานไว้ให้ได้ เพื่อเริ่มต้นสตาร์ทกับต้นสังกัดที่แท้จริงในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด จากที่เมืองทองทีวีของเราเฝ้าติดตามเจ้าเซฟศุภนันท์บุรีรัตน์ตั้งแต่เด็กๆจนถึงปัจจุบันนี้ มองว่าจิตใจที่ห้าวหาญและทัศนคติที่พร้อมสู้ของเจ้าตัว น่าจะทำให้เซฟปรับตัวไม่ยากในการฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่เมืองทองทีวีก็ขอให้กำลังใจเจ้าเซฟศุภนันท์บุรีรัตน์โชว์ผลงานในช่วงฝึกซ้อมให้เต็มที่ และได้ออกสตาร์ทเป็นขุนพลกิเลนผยองในฤดูกาลหน้า สมกับที่เจ้าตัวรอคอยมาถึง หก ปีให้ได้นะครับ